เอวังเมสุตังเอกังสมยังพระขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนีเมฆาทเยตาตะระโคมพระขาวาปันจวาคีเยพิโคอามันเตสิเทเวเมพพขเวอันตาปะปัชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาเม สุกามสุขัลิกาโนโยโคหิโนคามโมโปตุจิโกอนาริโยอนาทสารหิตโตโยจายังอาตะกิลามทานโยโคลทุโคอนาริโยอนาทสารหิตโตเอเตเตพีเขวโพอันเตอนุปขามามาจิมาปฏิปทา ตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาพิญญายสัมพุทายนิพพานายสังวัตติกตตมมาจะสาภิกเวมะจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมั ยาภินยาสัมโพทายนิพานายาสัวัตติอยเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคเซยัทิทางสัมมาทิทิสัมมาสังกับปสัมมาวาจาสัมมากัมมันตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมม สมาสมาที่ายังโคสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพูธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสัมพธาญาเนปานายาสังวัตติทางโคปนภิขเวทุขังอริยสัจจชาติปิทุ คาชราปิทุคามรนาปิทุคังโสกปริเทวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุคาอปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิเวียประโยโคทุโคยามปิชังนัลพะติตามปิทุคังสังขิตเตยนปานจุปาธานาคันธาทุคา อีทางโคปันภิกขเวทุขสมุทโยอริยสัจจยายัาตันหาโปโนภวิกานันธิราคสหคตาตาตระตาตรราพินันทิเนเสยญาทิทางกามตันหาภาวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปันภิกขเวทุขนิโรธโยอริยสัจ จังโยตาัสาเยวตันหายาเสสวิราคานิรโรธโจาโคปตินิสะโคมุติอานาลโยอ,อิทางโคปนาพเขเวทุคนิโรธทคามินีปฏิปัาอริยสจัจอยเมีวะอ,อริโยอาทางคิโกมาโคเสยะธิทางสัมมาทิทิสั สัมมาสังกัปุสสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชโวะสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาทิอฐิทุคขาอริยสัจจันติเมีิกขเวปุพอนันโตสุตเตสุธรรมเมสุจจาโคุทัปาทิญาณุทัตปาทิปัญญา ทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปนิทังทุขังอริยศาสังปาลินเจยยันติเมีพิขาเวปุพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากโคอุทธปาธิญาณงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตัง โปณนิทังทูขังอริยสัจจังนติเมียพิเขเวบุพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทธปาทิญานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิทางตกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิเขเวบุพ อน็นนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิววชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิฆเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปา อุทธปาิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตามโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมีพิขเวปุเพอานโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาทิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา อุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิทังทุคนิโรโทอริยสัจจันติเมพิขเวปุพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทธปาธิยาณนังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุคนิโรโทอริยสั จัจสาชิกาตาพันติเมพีขเวกุภูเพอนันโนสุตเตสุธรรมเมสุจากคุง้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปานิทังทุขนิโรธทโอริอนนนยสัจจสาชิกตันติเมพ,พีขเวปุภูเพอน อนุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางทุกขนิโรธคามเนีปฏิปทาอริยสัจติเมพีขเวปุเพอนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิยานังอุทปา ทิปัญญาอุทธาปาทิเวชาอุทธาปาทิอาโลณ อุทปาธิตังโคปนิทังทุขนิโรธทคามิเนปฏิปัาอริยาสาจัจจพาเวตาพันติเมียเพียเขเวปุเพอนันโนสุตเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทปาธาิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาธิอาโลโกโอุทปาธิตังโคปนิทังทุ คานิโรทคามิเนปฏิปทาอริยสัจจาวิตันติเมพกขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิยานังอ an ุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาว่ากี่วันจะเมพีขเวอิเมสุจะตุส ja ุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวัตตังทวะทากาลังยทาภูตังยานทาสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิคเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสาสมาณพรหมณนิยาปัจชายสเทวมโนสายานโนตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสษ សូវីបានសាស់សាស់កា